มาคุยกันเรื่องคู่ที่น่าจะเรียกได้ว่าซับซ้อนแล้วก็น่าค้นหาที่สุดคู่หนึ่งเลยดีกว่านะ คือตอนที่ INTJ 2 คนมาเจอกัน แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ใช่แค่ INTJ ธรรมดาทั่วไป แต่เป็น INTJ-A ที่แบบแน่วแน่สุดๆ กับ INTJ-T ที่ sensitive กว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนส่องกระจกเงาเลยอะซึ่งมันจะสวยงามมากก็ได้ หรือในขณะเดียวกันก็พร้อมจะแตกร้าวได้ทุกเมื่อ เคยลองคิดเล่น ๆ ไหมว่าถ้าวันหนึ่งเงาสะท้อนในกระจกของเราเนี่ยมันไม่ได้แค่ขยับตามเราเฉยๆอะแต่ดันมีความคิดเป็นของตัวเอง มีความฝัน มีความรู้สึก และที่พีคไปกว่านั้นคือ เงาสะท้อนตัวเรานั่นแหละ ดันหันมาตกหลุมรักเราซะงั้น นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรักระหว่าง INTJ 2 คนเลย มันคือการเดินทางที่เหมือนได้ค้นพบตัวเอง ผ่านสายตาของอีกคนหนึ่งที่เหมือนเราเป๊ะๆ เอาล่ะ มาดูช่วงแรกกันก่อนเลย ตอนที่ 2 นักวางกลยุทธ์มาเจอกัน บอกเลยว่าแรงดึงดูดมันมหาศาลมาก คือมันเป็น feeling เหมือนในที่สุดก็ได้กลับบ้านอะเป็นบ้านทางความคิดนะ ที่นี่เขาคุยกันเรื่องกลยุทธ์ เรื่องวิสัยทัศน์ไกลๆได้แบบไม่ต้องกลัวว่าใครจะไม่เข้าใจ เป็นครั้งแรกเลยก็ว่าได้ที่รู้สึกว่ามีคนเข้าใจเราจริง ๆ คือจุดแข็งที่สุดของคู่นี้เลยนะ คือการที่เขา respect ในสมองของกันและกันมากจริง ๆ มันคือการคุยกันได้ทั้งวันทั้งคืนน่ะ เรื่องทฤษฎีอะไรยากๆ วางแผนอนาคตไปอีก 10 ปีข้างหน้า หรือวิเคราะห์ความเป็นไปได้108,009อ่ะ คือสิ่งเหล่านี้แหละมันคือฐานที่แข็งโป๊กของความสัมพันธ์เลย เป็นเหมือนโลกส่วนตัวที่เขาสองคนสร้างขึ้นมาด้วยกัน แต่ก็นั่นแหละ ถึงกระจกมันจะสะท้อนภาพที่เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะ แต่ถ้าเรามองเข้าไปใกล้ๆ จะเห็นว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆที่ต่างกันอยู่ และไอ้ความต่างเล็กๆ นี่แหละ ที่อาจจะกลายเป็นรอยร้าวใหญ่ ๆ ได้เลย ซึ่งรอยร้าวที่ว่าเนี่ยมันก็คือความต่างระหว่าง A หรือ assertive กับ T หรือ turbulent นี่เอง ถ้าให้พูดถึงแก่นเลยนะสองฝั่งนี้ต่างกันชัดมาก ฝั่ง A เนี่ยเขาจะมีความมั่นคงในตัวเองสูงมาก คือนิ่ง ไม่ค่อยหวั่นไหวกับแรงกดดันเท่าไหร่ ส่วนฝั่ง T นี่สิ เขาจะขับเคลื่อนด้วยความอยากเป็นคนที่สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีก เพราะงั้นเขาจะอ่อนไหวกว่า แล้วก็จะมองเห็นข้อบกพร่องของตัวเองได้ชัดกว่ามากๆเลย ไอ้ความต่างระหว่าง A กับ T เนี่ยมันไม่ได้มโนขึ้นมาเองนะ มันมีรากฐานมาจากหลักจิตวิทยาจริง ๆ เลย เขาเรียกว่าความมั่นคงทางอารมณ์ หรือถ้าจะให้พูดแบบง่าย ๆ เลยนะ ก็คือวิธีที่เราแต่ละคนรับมือกับความเครียด หรืออารมณ์ลบๆ นั่นแหละ ซึ่ง INTJ-A เนี่ยเขาจะมี skill นี้สูงกว่า คือนิ่งกว่า รับแรงกระแทกได้ดีกว่า ส่วน INTJ-T ก็จะอ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้ได้ง่ายกว่ามาก โอเค ถึงเรื่องอารมณ์จะดูต่างกันสุดขั้วไปหน่อย แต่ก็อย่าลืมว่าพื้นฐานเขาเหมือนกันเป๊ะๆนะ แล้วมันก็มีความเหมือนเนี่ยแหละ ที่เป็นเสาหลักแข็งๆ ค้ำจุนความสัมพันธ์ของเขาเอาไว้ เป็นที่มาของความสุขเลยล่ะ และเสาหลัก 3 ต้นที่ว่าเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะ คือโลกทางความคิดที่เหมือนกันเป๊ะเป๊ะวิสัยทัศน์เดียวกัน รักการวิเคราะห์เหมือนกัน 2 คือมีเป้าหมายร่วมกัน คือทั้งคู่เป็นพวกบ้าการพัฒนาตัวเอง อยากทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นมีประสิทธิภาพขึ้น และเสาสุดท้ายที่สำคัญมาก คือการเคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน คือเข้าใจเลยว่าอีกฝ่ายต้องการเวลาอยู่คนเดียวเพื่อชาร์จแบต ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะ เอาล่ะ ทีนี้มาถึงจุดที่ท้าทายที่สุดกันบ้าง เราจะดำดิ่งลงไปในมหาสมุทรแห่งอารมณ์ ที่นี่แหละคือจุดที่ภาพสะท้อนในกระจกมันเริ่มจะบิดเบี้ยว แล้วก็ต้องยอมรับนะ ว่ามันคือจุดอ่อนโดยธรรมชาติของ INTJ ทุกคนเลย แล้วพอพายุอารมณ์มันเข้าจริงๆ เนี่ย เคยสงสัยไหมว่าแต่ละคนรับมือกับมันยังไงคำถามนี้แหละ ที่จะพาเราไปเห็นความต่างที่ชัดเจนที่สุดของสองคนนี้เลย คือวิธีที่เขารับมือกับความเครียด ความขัดแย้งต่างๆ ซึ่งมันคือบททดสอบของจริงเลยสำหรับคู่นี้ คือพอเจอปัญหาปุ๊บนะสองคนนี้จะไปคนละทางเลย ฝั่ง A เนี่ยจะมองว่าโอเค นี่คือปัญหา เราจะแก้มันยังไงดี คือจะเข้าโหมดนักวางกลยุทธ์ทันที นิ่งๆ เย็นๆ แต่ฝั่ง T นี่สิเขาจะรู้สึกกังวลก่อนเลย ไม่มั่นคง กลัวว่าจะคุมสถานการณ์ไม่ได้ แต่ข้อดีของความกังวลนี้ก็มีนะ คือมันทำให้เขามองเห็นรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ หรือปัญหาที่อาจจะตามมาได้ดีกว่า แต่ก็นั่นแหละ แลกมากับการที่ต้องเครียดมากกว่าเยอะเลย อันนี้เป็นตัวอย่างจริง ๆ เลยนะ มีคนที่เป็น INTJ-A ใน Reddit เขามาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าผมหงุดหงิดมากเลยที่แฟนผมซึ่งเป็น T เขาไม่พูดอะไรตรงๆ เหมือนผม คือมันสะท้อนภาพชัดมากเลยนะ ฝั่ง A ที่แบบตรงไปตรงมาฟันธงฉับๆ มันก็อาจจะไปเจอกับการสื่อสารที่อ้อมกว่า นุ่มนวลกว่าของฝั่ง T ที่เขามัวแต่คิดว่า เออพูดไปแล้วอีกฝ่ายจะรู้สึกยังไงนะ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือถึงแม้ว่าวิธีจัดการกับอารมณ์จะต่างกัน แต่ลึกๆแล้วทั้งคู่มีจุดอ่อนเดียวกันเป๊ะเลย นั่นก็คือเรื่องการแสดงอารมณ์และความรู้สึกเปราะบางออกมาให้ใครเห็น คือข้างในอาจจะรักมากห่วงมากนะ แต่การที่จะพูดออกมาหรือแสดงออกให้เห็นเนี่ย มันเป็นเรื่องยากมากสำหรับทั้งคู่เลย แล้วนี่แหละคือช่องโหว่ใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ ที่จะประสานรอยร้าวบนกระจกบานนี้ มาถึงตรงนี้เราจะมาดูแนวทางกันบ้างดีกว่าว่า จะเปลี่ยนไอ้ความต่างพวกนี้ให้กลายเป็นจุดแข็งของความสัมพันธ์ได้ยังไง นี่คือเข็มทิศ 5 ข้อที่จะช่วยนำทางความสัมพันธ์ของคู่นี้ได้นะ อย่างแรกเลย ต้องยอมรับความเปราะบางของกันและกันให้ได้ ฝั่งทีเนี่ยต้องการสิ่งนี้ ส่วนฝั่ง A ก็ต้องเรียนรู้ที่จะแสดงมันออกมาบ้าง 2. ปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจ คือฝั่ง A ต้องฝึกฟังความรู้สึก ไม่ใช่จ้องจะแก้ปัญหาอย่างเดียว 3. คือเรื่องการสื่อสาร ต้องหาจุดที่พอดีพอดีระหว่างการพูดตรงๆ กับการรักษาน้ำใจกัน 4. ให้เกียรติความเป็นอิสระของกันและกันเหมือนเดิม ใช้พื้นที่ส่วนตัวนี่แหละเป็น safe zone และสุดท้ายที่สำคัญมาก คือกลับไปที่จุดเริ่มต้นที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา นั่นคือโลกแห่งความคิดและปัญญา แล้วพอเขาผ่านบททดสอบพวกนี้ไปได้นะ เรียนรู้ที่จะเข้าใจกันและกันมากขึ้น ภาพสะท้อนในกระจกมันก็จะไม่ใช่แค่ภาพที่มีรอยร้าวอีกต่อไปแล้ว แต่มันจะกลายเป็นภาพที่สมบูรณ์ขึ้น สมดุลขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย คือหัวใจของเรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะ มันไม่ใช่ว่า A ที่นิ่งกว่าจะต้องมาซ่อม T ที่ขี้กังวลไม่ใช่เลย แต่มันคือการที่คนเก่งสองคนที่ก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบทั้งคู่เนี่ยได้มาเรียนรู้จากกันและกันมากกว่า ลองคิดดูนะ ความนิ่งของ A ก็ช่วยให้ T รู้สึกมั่นคงขึ้น ในขณะที่ความอ่อนไหวของ T ก็ช่วยเปิดโลกทางอารมณ์ที่ A ไม่เคยสัมผัสมาก่อน คือเขามาเติมเต็มกันและกัน ให้มันกลมกล่อมพอดี สุดท้ายก็เลยอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้คิดกันเล่น ๆ ว่า ในความสัมพันธ์ที่ทั้งสวยงามและซับซ้อนแบบนี้ ใครกันนะ ที่เป็นเหมือนสมอเรือที่หนักแน่น คอยทำให้ทุกอย่างมั่นคงเวลาเจอพายุ แล้วใครกันที่เป็นเข็มทิศที่ถึงแม้จะดูสั่นไหวง่าย แต่กลับชี้ไปอย่างทิศทางที่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น หรือบางทีคำตอบอาจจะไม่ใช่ว่าต้องมีใครเป็นอะไรแค่ตำแหน่งเดียว แต่คือการที่เขาสองคนเรียนรู้ที่จะเป็นทั้งสมอเรือและเข็มทิศให้แก่กันและกัน